แกะกล่องปลากระป๋องครับผม ดูนะว่า คือปลากระป๋องรสอะไร มาดูกัน นี่ ช่อง Richok พามาแกะกล่องดูนะ นี่ด้านในเป็นอย่างนี้ เห็นกล่องก็คงจะพอรู้เนาะ ดู จะเทออกมา ห่อฟอยล์มาอย่างดีนะครับผม เยี่ยมเลย ดู นี่ เป็นปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนะครับผม ปลากระป๋องปุ้มปุ้ย ทั้งหมด 10 กระป๋องนะครับ ก็ปริมาตรก็ขนาดมาตรฐานทั่วไป เดี๋ยวแกะให้ดูหนึ่งอัน ว่ากี่กรัมนะ นี่นะครับ ผมดูแป๊บหนึ่ง เขาเขียนว่าเข้มข้นพิเศษ ปุ้มปุ้ย ข้างบนตัวเล็ก มืดแล้วผมมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอาไฟมาส่องก่อน เห็นแล้ว เขียนว่า ปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศเข้มข้นพิเศษตราปุ้มปุ้ยนะครับผม แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะ มืดๆแล้ว สายตาผมจะมองยากนิดนึง เอาไม่แน่ใจว่า 93 กรัมหรือเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักสุทธิ 115 กรัม น้ำหนักเนื้อ อ๋อ น้ำหนักเนื้อ 93 กรัม ถ้ามองไม่ผิดนะ ก็นี่นะ เป็นอย่างนี้ โอ้ เมื่อกี้วางหลุดนอกจอนะครับ ขออภัย ก็นี่นะ ปลากระป๋องปุ้มปุ้ย ปลาแมคเคอเรล ในซอสมะเขือเทศเข้มข้นพิเศษนะครับ วันที่หมดอายุ เท่าไหร่เอ่ย อันนี้มัน MP เดี๋ยวดู แป๊บหนึ่งนะ ผมหาก่อนนะ น่าจะอันนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง 16/10/2027 เลยนะครับ มองเห็นกันไหม ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะ ก็ได้รับมาแล้วนะครับผม ใครสนใจก็อุดหนุนได้สั่งได้นะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนะครับผม ก็ชื่อเสียงไม่ต้องบอก อร่อยอยู่แล้วนะครับผม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็แชร์ด้วยนะครับ มีอะไรที่จะแกะกล่องให้ดูอีก เดี๋ยวไว้ก็จะมาทำลงคลิปช่อง Richok ให้ดูเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ